พี่อาภพลองออกมาแล้วเอาตาแดง2ตัวเข้าคู่กันแต่มันไม่มีพิการเลย ตัวหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่
ตัวหนึ่งก็2,500คือชุดนี้มีคนเอาหมดแล้วไม่ต่อราคาสักคำ
โอ้ตัวละ 2,500 คือปกติผมเจอแต่นกหงส์หยกตัวละ250ครับพี่
สวัสดีครับผมอาสี่ Family นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมาดามตีสิบครับ แอดมินเพจเรื่องเล่าชาวสยามครับ วันนี้ก็จะพาอาสี่มารู้จักกับผู้ที่พัฒนาสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการ รู้เปล่าสายพันธุ์เนี้ยอาจจะเป็นที่คุ้นเคยของอาสี่แล้ว เป็นสายสัตว์ปีก
สัตว์ปีกด้วยของถนัดเลยเนี่ย
ให้ทายอะไร
ผมคิดว่าน่าจะเป็นไก่ซิลกี้หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวพามาหาสิ่งที่อาสี่ถนัดแต่ว่าคนเนี้ยขอบอกก่อนเป็นฟาร์มที่เขาเนี่ยพัฒนานกหงส์หยกไทยไซส์เล็กจนมีราคาแตะหลักพันคนแรกของประเทศไทยเลย
อ๋อ
สมัยก่อนไซส์เล็กเนี่ยราคาตัว 200-300
โอ้โหผมเห็นที่บ้าน150
มีอีกเหรอ
นี่
เฮ้ยเหมาเลยเอามา100 ตัวดิ <laughs> อันนี้คือเป็นสายพันธุ์เขาที่เขาเรียกว่า fallow เป็นหงส์หยกไซส์เล็กที่เป็นสี
อ๋อ
fallow รู้
อ๋อ
เป็นยังไง fallow เป็นไง
ฟอลโล่น่าจะเป็นสีที่มีตาสีแดงหรือเปล่าครับพี่
ใช่ใช่
โอ้โห
เก่งไว้เก่ง
นานๆช่องอาซีจะมีสาระ
หงส์หยกสายพันธุ์ fallow เนี่ยมีเป็นสีตาแดงนกตาแดงเนี่ย
อ๋อ
เรารู้ไหมว่าทำไมมันตาแดง
อ๋อ มันโดนเพื่อนต่อยมาหรือเปล่าพี่ หรือว่ามันเป็นโรคประหลาดอะไรหรือเปล่าครับพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์
ไม่ใช่ เจ้าของเอาพี่นนท์ไหนวะกลับบ้านแล้วเว้ย
เนี่ยตามใส่หมดเหมือนกัน
ไม่ใช่เขาเอาสีมาระบายตาให้มันเป็นสีแดง เอาเดี๋ยวไปรู้จักเจ้าของฟาร์มมาเลยดีกว่า
ครับผมไปกันเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวไปพบกับท่านประธานกันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเรียกสั้นๆว่าประธานภพสิงห์บุรี
ประธานพบ
ครับ
ชื่อในเฟซภาษาอังกฤษเลย
พบนภัส
ภพนภัสนะครับ
พบนะครับ
ครับพบ
นภัส
นักพัน
นภัสครับนภัสนภัส
โอ้เปลี่ยนชื่อเขาหมดเลยคุณภพเนี่ยเป็นคนที่ทำราคาแตะหลักพันคนแรกใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะครับที่เคยเจอพี่ดำรอบแรกที่ผ่านมาก็ตอนนั้นยังอยู่ที่ตัว300ที่หาซื้อกันอยู่จุดเริ่มต้นก็คือตอนนั้นมัน
300-400
fallow ตัวผู้มันหายากมันหาซื้อยากผมก็เลยตั้งว่าใครอยากขาย fallow ตัวผู้ ให้ผมเนี่ยผมให้1,000ลงโพสต์ไปเลย
อ๋อนี่เป็นการที่
เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนี้ให
ให้ต้ลาดมันกระตุ้นกระเตื้องขึ้นมา
ได้ ครับหลังจากนั้นก็มีคน
อ๋อ
มาขายผมตัวสองตัวเนี่ยผมก็ให้1,000ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นว่าตัวผู้ต้อง1,000
อ๋อ อื
ครับ
ครับ
เริ่มต้นจากที่เราขอซื้อ1,000ก่อน
นี่คือแนวทางการทำตลาดสำหรับอนาคตแต่ว่านี่เราพูดย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนนะเราเริ่มต้นจากตรงนี้ครับผมแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ผมก็อัพตัวเมียขึ้นมาจากที่ตัวละ300ก็มันสูสีกันหน่อยก็กลายเป็นตัวเมียตัวละ500บ้าง800บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อก็คือคู่ละประมาณ
ผมก็
1,500 ถึง 1,800 คราวนี้ตลาดทั้งตลาดก็จากที่เลี้ยงหงส์หยกไทยเมื่อก่อนตัวละ150
ใช่ครับ เป็น
ถึง 500เนี่ยก็เปลี่ยนราคาขึ้นมาเป็นเกือบ
อ่า ใช่ยอดตัวสีอื่นสีพื้นๆเนี่ยก็เปลี่ยนราคาตามขึ้นมาครับ
อันนี้ก็ถึงบอกว่าเราก็อยากให้ผู้เพาะเลี้ยงคนไทยครับ
อืม
ก็มีความสุขกับการที่พัฒนาเพราะถ้าว่าอาสี่เลี้ยงนกแบบเนี้ย
ครับผม
ตาแดงแล้วขายตัว150 200อ่ะมันจะมีกำลังใจพัฒนาต่อเหรอมันจะหมดก่อนนะดิ
ใช่พี่โอ้โห
ครับ
เราอยากให้คนไทยเป็นแถวหน้าของวงการ
ใช่
นกหงส์หยกทั้งโลกนะครับแล้วคุณภพเนี่ยเป็นผู้นำเทรนด์ของนกสายตาแดงเลย fallow
อืม
แล้วไหนเล่าต่อเรื่อง fallow จากขยับมา
ที่เป็นคู่อะผมขายเวลาผมขายผมจะขายเป็นคู่ คู่ละ 1,500บ้าง 1,800บ้างนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วแต่สีแล้วแต่อะไรจากเมื่อก่อนสีขาวสีเหลืองก็จะขายราคาเดียวกันปัจจุบันก็เปลี่ยนจากราคาสีจะแยกไปแล้วสีเหลืองนี่คือจริงๆก็เรียกสีเขียวขี้ม้าเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ก็จะขายราคาหนึ่งราคาต่ำหน่อยเพราะว่าคนจะไม่ค่อยนิยมมาก
ครับ จะประมาณเท่าไหร่ตอนนี้เอาประมาณตอนนี้ก่อน
ตอนนี้ก็ตอนนี้ประมาณ1,200
เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะสิ่งที่คุณภพพูดไปเนี่ยเป็นช่วงนี้นะอาจจะมีการเดี๋ยวตั้งราคาต่ำไปแพงมาเดี๋ยวคุณไป
ใช่ใช่ คืออันนี้เป็นราคาผมอันนี้เป็นราคาผมราคาผม
ตกลงกันเอง ราคาคุณภพเอง ตอนนี้ขายสีเหลือง 1,200
สีเหลืองสีเหลืองนี่สีเขียวขี้ม้านี่อยู่ที่1,200 ทั้งตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกัน
ครับ ตอนนี้เป็น 1,200นะปี2020แล้วก็
ครับ ตัวสีซีรีบูก็คือตัวขาว
ขาว
สีขาวไม่ว่าจะเป็นตัวขาวหรือตัว
ขาวอมฟ้า
ฟ้า อะไรอย่างเงี้ยครับม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่หน้าเหลืองเนี่ยตัวหน้าขาวเนี่ย จะอยู่ที่1,500
โอ้
1,500
อย่างตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นอีกอันหนึ่ง
อันนี้คือ
อันนี้จะอีกราคาหนึ่งอันนี้จะเป็นตัวสีเหลืองหน้าเหลือง
อ๋อหน้าเหลือง
ตัวขาวหน้าเหลือง
หน้าเหลือง
คือตัวแบบนี้ถ้าหน้าขาวเนี่ย1,500 แต่ถ้าเป็นหน้าเหลืองราคาเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ หน้าเหลืองอยู่ที่2,000ถึง2,500
2,000 ถึง 2,500 แล้ว
ครับผม2,000 ถึง 2,500
นี่มันหงส์หยกหรือฟอร์พัดครับเนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวอันนี้คือหลังน้ำตาลแต่ปัจจุบันเนี่ยปี2020เห็นมีคนพัฒนาหลังเป็นสีเทาได้อีก
ใช่ ใช่หลังน้ำตาลครับ หลังสีเทาใช่ครับเป็นสีเทา
เป็น พวกสี silver เนี่ยราคาเท่าไหร่เอ่ย
อยู่ที่3,000ขึ้นครับตอนนี้3,000ขึ้น
3,000 ขึ้นเป็นไงพอไหวยังพอจะบินสูงขึ้นฟ้าได้ยัง
3,000 ขึ้น
สงสัยต้องไปขายเลเบิร์ดแล้วซื้อหงส์หยกมาเลี้ยงละ
คือผมอยากให้มองตลาดอย่างนี้
ครับ
เราซื้อพ่อแม่มาอย่างตัวเนี้ยผมเปิดอยู่ที่ตอนแรกเปิดอยู่2,500
ครับ
เมื่อ 2-3 วันเนี้ยผมลงโพสต์ไปก็มีคนสนใจผมก็เปิด2,500มีอยู่3ตัวในคอกหมด
หมดเลย
คนเอาหมด
อันนี้คือมีคนจองแล้วเหรอครับ
มีคนลองแล้วรอลงลัง
โห กะว่าจะเอากลับบ้านซะหน่อย
คนจองอยู่ นครปฐมให้อยากให้มองว่าคุณซื้อไปตัวละ 2,000 เนี่ย 2,500 เนี่ยอย่างหาตัวเมียเข้าเนี่ยคุณได้ลูกมา3ตัวอย่างต่ำ3ตัวเนี่ยคุณขายตัวละ
ครับ ครับ
2,000 คุณได้ 6,000 แล้ว
ครับ
กำไรแล้ว
คุณได้กำไรแค่คอกแรกคุณก็ได้กำไรแล้ว
ก็คืนทุนแล้วเราใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ คือผมบอกราคากลางไปแล้วอ่ะคุณจะขายให้มันต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็เรื่องของคุณมันอยู่ที่ความพอใจ
แต่ว่าเราเป็นราคาของเราตอนนี้
ใช่ครับ
จริงๆเรามีกลุ่มที่แนะนำเกี่ยวเรื่องของนกหงส์หยกนี่ที่ไหนบ้างนะคุณภพ
ใช่ ก็มีในเพจชื่อกลุ่มนกหงส์หยกไทย TBBC นะครับกลุ่มใหญ่เลยนี่เป็นกลุ่มหลักเลยนะครับ
ครับเฮ้ยอาสี่ไม่จับแต่นกไม่ถามอะไรท่านประธานพบบ้างเลยเหรอ ไม่มีอะไรสงสัยเหรอ เมื่อสักครู่บอกอาสี่แล้วว่าหลายประเทศอ่ะเขาก็จะมีการแบ่งแยกเรื่องสี fallow ไว้อย่างเช่นเยอรมัน fallow English fallow Japanese fallow Australian fallow หรือว่า Scottish fallow มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันตรงตามีวงไม่วงตาแดงไม่แดงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าบ้านเราอ่ะที่กำลังผลักดันเรื่องไทย fallow อยู่
อ๋อ
ตัวที่ชื่อว่า Odd Eye Thai fallow Odd Eye คือตาพิเศษมีตาพิเศษประกายเหมือนตาแมวอ่ะเป็นสองสี
อ๋อ อ๋อ
ดำข้างหนึ่ง แดงข้างหนึ่ง
อ๋อนี่ยังไง
อะไรครับเนี่ย
มี
จากอันนี้ตาแดงสองข้างใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้มีคนทำได้ที่ตาแดงข้างหนึ่ง
เลื่อนดูนะ
ตาดำข้างหนึ่ง ครับผม
เกิดในประเทศไทย
คุณ
อยู่ราชบุรี
อยู่ราชบุรี
ไม่บอกเพราะว่าค่อยไปชมคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูนี่มาหาพี่ภพในเรื่องของเป็นบุคคลคนแรกที่ทำให้นกหงส์หยกไทยไซส์เล็ก
ได้
มีราคาแตะหลักพันคนแรกๆเลยเพราะสมัยก่อนหงส์หยกไทยเนี่ยไม่มีหรอกไซส์เล็กที่ราคาเกิน500ไม่มีเลย
อ๋อ อืม
อันนี้คือคนแรก
ครับ
นะครับ
อยากรณรงค์ให้คนไทยเราอ่ะ จากเรียกว่านกหงส์หยกฮอลแลนด์ เปลี่ยนมาเป็นเรียกนกหงส์หยกไทยไซส์เล็ก
อ๋อคือผมสงสัยมานานแล้ว
นะครับ ใช่
หลังๆนี่คำว่าหงส์หยกฮอลแลนด์นี่คือไม่ค่อยมีใครเรียกกันเลยครับ
ก็
สงสัย
บอกง่ายๆ
ใช่ใช่
ผมบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มประชาสัมพันธ์แล้วถ้าคุณเรียกนกหงส์หยกฮอลแลนด์ราคาจะอยู่ไม่เกิน150 เพราะว่า
อืม
อ๋อ
ราคาเนี้ยฮอลแลนด์อ่ะค้ำอยู่ในประเทศไทยมา 40-50 ปีแล้ว
อืม
อืม
คุณต้องเปลี่ยนในปี 2020 แล้วว่าเป็นหงส์หยกไทยราคามันจะดูเป็นไฮโซขึ้นมา
อืม
โอ้โห
200 up
อืม
โอเคเปล่าถ้าอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ฝากด้วยฝากทุกคนด้วยให้ช่วยกันเรียกนกหงส์หยกไทยไซส์เล็ก
คุณก็ต้องเรียกนกหงส์หยกไทย
ฝากทุกคนด้วยนะครับผมไม่มีหงส์หยกฮอลแลนด์แล้วนะครับมีแต่หงส์หยกไทย
นี่
ไล่กลับบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับเรื่องราวของนกหงส์หยกไทยปี 2021 กันต่อว่า หลังจากที่มาสัมภาษณ์คลิปนี้แล้วเนี่ย
อืม
ตลาดจะกระเตื้อง ขึ้นไปอีกหรือเปล่าเพราะว่าจะมีงานประกวดนกหงส์หยกไทยปลายปีนี้
ใช่ใช่ ใช่
ที่ตลาดกลางปลาฟิชวิลเลจ
ครับ
นะครับจัดโดยทีม BBT อ่ะทีมชมรมเสื้อม่วงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เสื้อม่วงครับเสื้อม่วง
ชมรมผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกแล้วเขาจัดที่ตลาดกลางปลาฟิชวิลเลจวันที่ 13 วันตรงกับวันอาทิตย์ 13 ธันวาคมนี้ไปดูนกหงส์หยกไทยที่พัฒนาแบบสู้ระดับโลกได้แน่นอนในงานนี้
ก็เขามีคลาสบอกแล้วนะครับถ้าเข้าไปดูใน BBT ได้ กลุ่มของ BBT ได้เขาจะมีคลาสบอกคุณก็ไปเตรียมคุณรู้ว่าคลาสนี้สีอะไรคุณก็ไปดูนกคุณมีเปล่าถ้ามีคุณก็จับมาซ้อมหน่อยอะไรหน่อยครับ
ครับ แล้วเอานกไปประกวดด้วยป่ะครับงานนี้
ผมแขวนบล็อก
แขวนบล็อก
ผมแบนบล็อกไปแล้วครับ
รู้จักว่าแขวนบล็อก
แขวนกล่องใช่ไหมครับ
<laughs> ก็เหมือนแขวนกรงและไม่แข่งไปให้กำลังใจหรืออาจจะไปเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์
เหมือนนักมวยแขวนนวมอะไรอย่างเงี้ยครับไปให้กำลังใจเฉย
ขืนประธานพบลงอีกอ่ะเมื่อก่อนนกหงส์หยกไทยไซส์เล็กอ่ะก็จะไม่มีใครมาร่วมสนุกด้วยเพราะว่าคนนี้เขาจะได้รางวัล best อยู่เยอะมาก วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหรือผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ไทยบอยมอบเครื่องต้มยำพร้อมปรุงนะครับเครื่องต้มยำพร้อมปรุงอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาให้ท่านประธานพบด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเรามอบให้เลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมกินแล้วเนี่ยอร่อยมากทำต้มยำกินไม่ยุ่งยากเลยอร่อยจริงๆ
ครับผม
ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งโขลกพริกไม่ต้องมานั่งทุบตะไคร้
มีอยู่ในนี้หมดแล้ว
จบเลยครับ
ครับขวดเดียวจบสั่งฟรีนะครับที่
อย่างเดียวจบเลย
Lazada ส่งฟรีนะครับ
พูดได้เลยครับมีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม มีแล้วครับ
โอ้
สั่งที่ Lazada ส่งฟรีนะพูดอีกที <laughs> ท่านที่สนใจจะลงโฆษณากับทางเพจที่มียอดติดตามหลักล้านอย่างเพจเรื่องเล่าชาวสยามเพจบุพเพสันนิวาสก็ติดต่ออดัมตีสิบได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมก็เพื่อนๆที่สนใจนกหงส์หยกเนี่ยก็ตัวละ1,500ใครสนใจนกหงส์หยกตาแดงตัวละ1,500ก็สามารถติดต่อมาที่อาภพได้นะครับผม <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบนกหงส์หยกนะครับผมฝากช่องนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง อาสี่ ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย